ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่พามาดูคันนี้ครับ ตาแกบอกปรับราคาลงครับนี่ นี่ครับ เก็บช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สีช่วงล่างครับ นี่ครับ ตอนนั้นก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับนี่ ไอ้ตรงนี้ไม่มีครับนี่ก็ทำให้เรียบร้อยครับนี่ เก็บสีให้เรียบร้อยครับ ตอนนั้นประกาศไป สามหมื่นห้าพัน ครับ คันนี้ วันนี้ปรับราคาลงอีกครับ ใครสนใจอยากได้ราคาขนาดไหนครับ โทรมาสอบถามได้ครับแต่ว่าปรับราคาลงครับ แต่ว่าลงไม่เยอะนะครับเพราะว่าเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วครับนี่ สีช่วงล่างก็เก็บให้แล้วครับนี่ ข้างหน้าก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ พ่นกระทะให้ดูสวยงามเลยครับนี่ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังครับ นี่ข้างหลังก็ ประมาณนี้เลยครับนี่สภาพโดยรวมก็ ไปราคานี้เลยครับ ตาแกบอกว่าได้สามสิบสามครับ งดต่อแล้วครับราคานี้สามสิบสามครับเต็มที่แล้วครับ ทางอูก็จะไม่เหลืออะไรแล้วครับนี่ไปจะราคาทุน สามสิบสาม ก็ซื้อคันซีมาซื้อเกียร์มาทำเองครับ หมดเยอะกว่านี้ครับเหล็กนี่ ราคานี้ครับสามสิบสามครับนี่ ด่วนเลยนะครับนี่ว่ามีคนมาดูหลายเจ้าแล้วครับ เราไปปรึกษาทางบ้านครับมาดู ก่อนมาดูยังไม่ได้ปรึกษากันครับ กลับไปปรึกษากันก่อนครับ ซื้อก่อนได้ก่อนครับมีคันเดียวนะครับนี่ นี่ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับ คันซีเป็นของไมตี้ครับเกียร์ก็ไมตี้ครับ นี่ไปสภาพแบบนี้เลยนะครับนี่ เราปรับราคาลงให้แล้วครับมาห้ามต่อเลยครับราคานี้ พร้อมส่งครับเราลดราคาให้แล้วครับ พร้อมส่งครับ ส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับ ไม่รวมเครื่องนะครับ สามหมื่นสามพัน โอ้เฉพาะเครื่องนี่ก็ สามหมื่น กว่าแล้วครับ ขายตัวเปล่านะครับ สามหมื่นสามพัน นี่ ราคานี้ห้ามต่อเลยครับ เพราะเราลดให้ท่านแล้ว นี่สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับ เอาไปใช้ได้อีกนานเลยครับนี่ เก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับช่วงล่างนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับนี่ นี่ครับ สี ช่วงล่างเก็บให้ใหม่หมดครับ แหนบก็เสริมให้เรียบร้อยพร้อมบรรทุกครับ นี่ โอ้ราคานี้ครับ นี่ ราคานี้เหมือนได้ฟรีเลยครับนี่ สามหมื่นสามครับ ถ้าไปต่อเองคันซีกับเกียร์นี่ก็เกือบสองหมื่นแล้วครับ ซื้อเหล็กซื้ออะไรอีกรวมค่าช่างค่าสีก็เกินสามหมื่นห้าไปอีกครับนี่ แต่เราขายแค่สามหมื่นสามครับ สนใจโทรด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ อยากขายครับอยากขาย นี่ ภาพโดยรวมเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะครับ นี่สภาพข้างหน้าก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ ไปแบบนี้เลยนะครับนี่ หรือว่าจะให้เราเพิ่มไฟให้ ก็บอกได้ครับ ทางอู่ก็ทำให้ได้หมดครับแต่ว่าก็ต้องคิดตามราคานะครับ นี่แต่ว่าสามหมื่นสามก็ไปสภาพแบบนี้เลยครับนี่ สีก็ไม่ถือว่าขี้เหร่ครับ ขนาดผมยังอยากได้เลยครับนี่ โอ้ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สามหมื่นสามนะครับ โทรก่อนได้ก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ